บรรยากาศหลังงานเลิกค่ะ ทยอยกันกลับบ้าน แต่เราก็ยังอยู่ค่ะ เรายังไม่กลับ ทำเหมือนบ้านอยู่ใกล้เลยค่ะ เด็กๆไม่ยอมกลับค่ะ ยังสนุกอยู่ เราก็ชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ บริเวณท้องสนามหลวง โดนัทยังยิงพลุไฟดอกไม้ไฟเล่นเฉยเลย ไม่ยอมกลับบ้านค่ะ ที่นี่สนามหลวงนะคะ แต่บ้านเราอยู่นนทบุรี อยู่บางใหญ่ ทุกหน่วยงานเริ่มทยอยกลับแล้วค่ะ แต่เราก็ยังไม่กลับค่ะ ยังเก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆมาให้ชม วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะ ฝนไม่ตก ขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนค่ะ ด้านบนเวทีหลังจากนายกกลับไปแล้ว ผู้ใหญ่กลับไปแล้ว ก็จะมีประชาชนขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนเวทีค่ะ เสร็จแล้วมารอกลับบ้าน รอแก๊ป